เอาละครับเราไปคุยกับ คุณมนนะครับ ชาวบ้านที่คอกม้าบุรีรัมย์เราตามเรื่องเขาอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่าที่เราไม่ได้รายงานเราก็เห็นว่าหลังจากที่ชาวบ้านเขาขุดลอกบ่อ นะครับขุดลอกบ่อน้ำกลางน้ำกลางหมู่บ้านเขาเนี่ยนะเอาผักตบชวาขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็ประสานหาปลาหากุ้งไปปล่อยให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ได้รับความกรุณาจากกรมประมง
อ๋อ
ทั้งท่านอธิบดีรองอธิบดีบัญชาสุขแก้ว
ในพื้นที่ครับ
นะครับแล้วก็ชาวบ้านที่คอกม้าที่ จังหวัดบุรีรัมย์นี่
ครับช่วยกัน
ดีมากๆเลยช่วยกันนะครับแล้วก็ล่าสุดทราบว่าทางประมงจังหวัดก็เข้าไปเที่ยวดูนะ
โอ้โฮ
จะมาอบรมชาวบ้านเลยนะเป็นเรื่องเป็นราวเลยอ่ะ
สร้างแหล่งอาหารให้ปลาใช่ไหมพี่ถนอม
โอ้โหผมเนี่ยชื่นใจมากนะครับนี่ทางประมงจังหวัดเข้าไปเมื่อวานเนี่ยนะ
เออ เนี่ยครับ โอ้โฮ
ท่านสุริยันท่านเข้าไป
ครับ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่เพิ่งไปครั้งแรกนะ ไปมาตลอดเลยนะนี่ก็ยังรู้ว่านี่เขาไม่ทอดไม่ทิ้งชาวบ้านเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่ดูดทางประมงจังหวัดทางจังหวัดเข้าลงไปลงพื้นที่ตรงนี้ได้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับพี่ถนอม
เพราะชาวบ้านเขากลมเกลียวเหนียวแน่นไง
เขารวมกลุ่มกันได้
เขารวมกลุ่มกันได้เขาช่วยกันได้ผมว่าตรงจุดนี้แหละพอชาวบ้านรวมตัวปั๊บราชการเห็นปั๊บโอ้โหอย่างนี้ต้องช่วยมันง่ายไง
นี่ครับ โอ้โฮ เข้มแข็ง ครับ
นะครับนี่เขาเรียกว่าระเบิดจากข้างในตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเลยระเบิดจากข้างในก็คือว่าชาวบ้านมีความต้องการ
อื ม ครับ อา
แล้วก็ร่วมมือรัฐก็เติมความต้องการลงไปให้
ครับ
นะครับเราไปคุยกับคุณมนนะครับสวัสดีครับคุณมนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณถนอมแล้วก็คุณประเทศค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคุณมนบอกอีกทีนะคุณมนอยู่หมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านเกียรติเจริญค่ะ
หมู่บ้านเกียรติเจริญ
หมู่บ้านเกียรติเจริญนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ตำบลโคกม้า
ครับ
ตำบลโคกม้านะคะไม่ใช่คอกม้านะคะ
โคกม้านะครับ
ค่ะโคกม้าค่ะ
ตำบลโคกม้านะครับโอเค
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นภาพที่เห็นในจอตอนนี้เนี่ยคุณมนดูไปด้วยอยู่ใช่ไหมฮะ
อยู่
มีเจ้าหน้าที่จากมีเจ้าหน้าที่จากประมงไปอบรมให้ความรู้กับเราอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็ ใช่ค่ะ
ไปให้ความรู้เรื่องอะไรครับคุณมนครับ
เรื่องเกี่ยวกับการทำอาหารปลาว่าวิธีทำยังไงที่ถูกต้องแล้วก็ปลาจะเจริญเติบโต
อ๋อ
ค่ะ
ครับลงไปแล้วกี่ครั้งล่ะคุณมน
สองครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งแล้ว
สองครั้งแล้วนะครับไปดูให้เดี๋ยวเราเอาคลิปขึ้นไว้ตลอดเลยนะขึ้นไว้ตลอดเลยนะครับเพราะว่าในสายเราตอนนี้เนี่ยเรามีสายของท่านสุริยัน นะครับวรรณวงศ์ท่านประมงจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในสายกับเราด้วยนะท่านประมงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณถนอมคุณประเทศครับ
ครับแล้วก็ทักทายคุณมนได้ด้วยครับท่านครับ
ครับ
ครับครับคุณมนชิตาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสุริยันค่ะ
ครับ
ครับ
ผมถามพี่สุริยันอย่างนี้ครับ ถ้าที่เราประสานกันตั้งแต่คือเริ่มต้นที่ผมได้เจอกับคุณมนก็คือคุณมนเนี่ยก็คือติดต่อรายการเรามานะครับมีบ่อน้ำขนาดใหญ่
ใช่ครับ อา
ชาวบ้านขุดลอกผักตบกันทำบุญกันเลี้ยงอะไรกันทำกันเองสุดท้ายเราก็บอกว่าเอ๊ะไม่หาปลามาปล่อยเลยก็บอกไม่มีปลาก็เลยติดต่อทางกรมประมงโดยท่านรองบัญชาท่านก็ประสานทางท่านสุริยันใช่ไหมครับประมงจังหวัดและศูนย์เพาะเลี้ยงก็เข้ามาตรวจสอบดูน้ำดู
ลองบัญชา ครับผมครับ
ครับ
ท่าดูความ
อืม
เหมาะสมนะครับสุดท้ายก็ มอบปลามาปล่อยให้แล้วล่าสุดก็มีกุ้งมาอีก100,000 ตัวทีนี้ถ้าผมถามว่า ท่านสุริยันเขาเข้าไปพื้นที่มาครั้งสองครั้งแล้วเนี่ยดูชาวบ้านกลุ่มนี้แล้วเป็นไงครับท่านครับความกลมเกลียวเหนียวแน่นความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านเป็นไงครับท่าน
ครับถ้าเท่าที่ดูนะครับที่ลงไปตั้งแต่ครั้งแรกนะครับก็เห็นความตั้งใจ ได้เห็นความร่วมมือ เห็นความรักความสามัคคีกันในชุมชน
ครับ ครับ
และสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการและเขาขาดในเรื่องของด้านประมงเราตรงนั้นเราก็เลยว่าถ้าชุมชนเข้มแข็งแล้วก็มีพื้นที่แหล่งน้ำที่เหมาะสมพอสมควรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำการประมงได้
ครับ
โดยเรา ก็คิดว่าถ้าเราใช้แหล่งน้ำเนี่ยเป็น จุดศูนย์กลางในการที่จะทำงานร่วมกัน ของชุมชนสร้างกิจกรรมร่วมกันของชุมชนเพื่อให้เกิดรายได้เกิดแหล่งอาหารของชุมชนอย่างนี้ ก็จะเป็นสิ่งที่เริ่มต้นเพื่อจะทำกิจกรรมในด้านการพัฒนาชุมชนด้านอื่นๆต่อไป
ครับ
แต่ในเรื่องของชุมชนเองเขาก็มีพื้นฐานของการพัฒนาอยู่แล้วในโครงการต่างๆที่อยู่ตรงนั้นนะครับแต่ยังขาดในเรื่องของประมงซึ่งที่ผ่านมาเขาในหนองน้ำเขาก็ยังไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่
ครับ อืม
เพิ่งมีน้ำมาปีนี้2
ครับ
ปีที่แล้วยังไม่มีน้ำนะครับ
ครับ
ครับ
พอมีน้ำปุ๊บเขาก็ต้องการในเรื่องประมงแต่ว่าเขาก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักหน่วยงานประมงเท่าไหร่เขาก็เลยประสานทางคุณถนอมไปครับ
อ๋อ
ครับ ทีนี้ท่านหัวหน้าลงไปท่านสุยันลงไปก็เห็นชาวบ้านเขาก็รักหวงกันดีนะท่านนะก็ร่วมไม้ร่วมมือกันดีดูเข้มแข็งกันดีนะฮะ
ครับ
มันก็เลยยิ่งทำให้การยื่นมือเข้าไปเขายื่นมือมาเรายื่นมือไปนะมันก็เจอกันพอดีนะครับ
ครับ ครับประสานกันได้ง่ายขึ้น
ทีนี้ปล่อยปลาปล่อยสัตว์อะไรลงไปบ้างแล้วครับในบ่อนี้ครับ
ครับ ครับเดิมตอนแรกที่ลงไปก็เป็นปลาตะเพียนนะครับ 10,000 ตัว ในเบื้องต้นนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็หลังจากนั้นมาก็มีการทำสร้างแหล่งอาหารธรรมชาติเดี๋ยวผมพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็มีการปล่อยกุ้งก้ามกรามซึ่งวันนั้นท่านอธิบดีกรมประมงท่านมีศักดิ์ภักดีคงนะครับ
ครับ
ได้มาตรวจราชการที่จังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ไปดูพื้นที่แหล่งน้ำที่เขา บริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชนได้ประสบผลสำเร็จนะครับได้มีปลาและเขาก็จับปลาด้วยวันนั้นก็เลย
ครับ
ครับ
เชิญทางคุณมนแล้วก็ทางชุมชนไปดูงานด้วย นะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอประโคนชัย แล้วก็ไปที่อำเภอโนนสุวรรณนะครับก็ห่างกันประมาณ70กิโลนะครับห่างจากหมู่บ้านเกียรติเจริญไปเนี่ยแล้วก็ให้ไปดู
ครับ
ตัวอย่าง ให้ไปดูตัวอย่างที่เขาทำสำเร็จ
ครับ
แล้วก็วันนั้นก็เลยท่าน อธิบดีได้มอบกุ้งให้นะครับได้มอบกุ้งให้กุ้งก้ามกราม 100,000 ตัวนะครับ
ครับ
ขนาดก็5 เซนครับก็ถือว่ากุ้งโตอยู่ครับตัวนี้ครับ
ครับ
มาปล่อยแล้วก็วันนั้นชุมชนเขามาปล่อยเองเพราะว่า ผมไม่ได้มาปล่อยด้วยครับมอบแล้วก็เขามาปล่อยเองครับ
ครับกุ้งกับปลานี่อยู่ด้วยกันได้นะครับท่านนะ
อยู่ได้ครับอยู่ได้ครับ ก็มันก็จะกุ้ง
ปลาตะเพียนเป็นปลากินพืชใช่ไหมท่านมันก็ไม่กินลูกกุ้ง
ปลาตะเพียนเป็นปลากินพืชครับส่วนใหญ่ที่เราปล่อยลงตรงนี้จะเน้นที่ปลากินพืชครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้อายุมันยังไงครับท่านทั้งกุ้งทั้งปลาเนี่ยอายุต้องเลี้ยงไปนานเท่าไหร่ท่านนะถึงจะได้สามารถจะจับได้เนี่ยฮะ
ถ้าปลาก็ประมาณ 6-8 เดือนนะครับถ้าในแหล่งน้ำที่ ได้ยิน
เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับ
ท่านสุริยันได้ยินนะ
ในธรรมชาติถ้าเกิดอาหารสมบูรณ์ก็ประมาณสัก6 เดือนถึง8 เดือนก็โตแล้วครับ
นะครับ ซึ่งการส่งเสริมให้ชาวบ้าน เลี้ยงอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องเลี้ยงเพื่ออะไรเพื่อให้เขามีรายได้เพื่อให้เขาได้มีแหล่งอาหารใช่ไหมแปลว่าเลี้ยงแล้วก็ต้องจับมากินมาใช้
ครับใช่ครับก็คือปกติก็คือเราปล่อยปีนี้เราไปจับปีหน้า
อื
อ๋อปล่อยปีนี้จับปีหน้า
ม ครับพอดีเลย6-8เดือน
นะครับ
ครับ
<chuckles>
นะฮะ
ก็ตีว่าปีหนึ่งก็โตแล้วก็กุ้ง
ครับ
สัตว์น้ำก็จะโตประมาณถ้าปลานิลก็ตัวกิโลละปลาตะเพียนก็ตัวประมาณสัก8
ครับ
ขีดนะฮะ
ครับ
800 กรัมนะครับก็ประมาณนี้ก็โตแล้วส่วนกุ้งก้ามกรามเนี่ยถ้า6 เดือนนี้ก็จะตัวประมาณ ถ้าตัวเมียก็อยู่ประมาณสัก30 ตัวโลละ
ครับ
ถ้าตัวผู้ก็ประมาณ20 ตัวโลละประมาณนี้
ครับ
ครับ
นะครับซึ่งกุ้งก้ามกรามนี่จะเป็น สัตว์น้ำที่มีคุณค่าสูงนะครับ ที่มูลค่าสูงก็คือถ้าเราจับในช่วงนั้นก็ตกโลกิโลหนึ่งอย่างต่ำก็250 บาท
ครับ
นะครับ
อันนี้เราจะจับหมด
ที่ปล่อยไปหนึ่ง
หรือว่าเราปล่อยเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปด้วยไหมครับหรือยังไงครับ
กุ้งก้ามกรามเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะเพาะได้ในแหล่งน้ำจืดนะครับ
ครับ
อืม
มันจะต้องไปเพาะในน้ำเค็ม แต่ว่ามาเลี้ยงเนี่ยมันืเลี้ยงในน้ำจืดได้
อ ม โอ้
โอ้โฮเพิ่ง
ถ้างั้นเนี่ย
โหนี่
ทราบ
เวลาเราเลี้
เออ
เพิ่งทราบครับ
ยงไปโตแล้ว ก็จับ
อ๋
ครับ
ขึ้นมาใช้ประโยชน์แต่ว่าตอนนี้ท่านอธิบดีกรมประมงก็ได้มอบนโยบายให้กับหน่วยงานกรมประมงนะครับที่ไปดู
อ
ครับ
งานวันนั้นก็มีการโชว์ในเรื่องของการเพาะกุ้งก้ามกราม นะครับวันนั้นมีที่ท่านคุณมนไปดูนะครับ
ครับ
เพาะกุ้งก้ามกรามโดยใช้
ครับ
น้ำทะเลเทียม
ครับ
อืม
นะวันนั้นก็มีการเพาะก็ได้แล้วแต่ว่ายังในทางด้านวิชาการก็คือได้แล้วระดับหนึ่งแต่ก็ยัง
อืม
ลองวิจัยไปสักระยะหนึ่งน่าจะได้ผลแล้วก็จะขยายผลสู่ชุมชนได้ครับตัวนี้ครับก็จะสามารถที่จะเอากุ้งที่เราเลี้ยงในแหล่งน้ำชุมชนเนี่ยมาสามารถที่จะมาเพาะและก็ต่อได้ครับประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ
โอ้โฮ
พอกรมประมงเรามาดูแลพี่น้องประชาชนส่งเสริมให้เขามีอาชีพมีรายได้นะครับแล้วก็รู้จักการเพาะเลี้ยงแบบนี้แล้วเนี่ย จากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราจะต้องประคับประคองอะไรเขาอีกไหมการให้องค์ความรู้หรือแม้กระทั่งการให้เป็นศูนย์เรียนรู้กับแหล่งน้ำอื่นๆหรือชาวบ้านในพื้นที่อื่นๆต่อไปนะครับท่านครับ
ครับ แนวทางนะครับในช่วงนี้ก็คือเนื่องจากแหล่งน้ำ ครับ
ครับได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่ครับเชิญครับ
เนื่องจากแหล่งน้ำที่เราเห็นนี่
อา
ครับเนื่องจากแหล่งน้ำที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือน้ำจะขุ่น
ครับ
เพราะน้ำขุ่นนี้อาหารธรรมชาติที่เป็นอาหารของปลาอาหารของกุ้งจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ คืออาหารปลาไม่สมบูรณ์ว่างั้นเถอะนะครับฉะนั้นเราเลยต้องสร้างอาหารอย่าง
ครับ ครับ
ต้องลงทุนเยอะหน่อยก็คือสร้างอาหารธรรมชาตินะครับอย่างที่เห็นในภาพนะครับอย่างที่เห็นในภาพคือตอนนี้คือสร้างเขาเรียกว่าสร้างปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือภาษาเรียกอย่างหนึ่งคือขนมชั้น
ครับ ครับ
เอาฟางลงไปเอาปุ๋ยคอกลงไปแล้วก็ฟางลงไปทำเป็นชั้นๆเหมือนขนมชั้น
อืม ครับ
ครับ
ไอ้นี้ก็จะทำให้เกิดอาหารธรรมชาติ นะครับในแหล่งน้ำซึ่งเป็นอาหารของปลา
ครับ
เป็นอาหารของกุ้งนะครับที่มันเจริญเติบโตได้ตอนนี้ก็ทำไป เมื่อวานก็ได้ร่วมกันทำกับชุมชนนะครับกับท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยทั้ง ชาวบ้านนะครับเมื่อวานก็ไป3หน่วยนะครับทางประมงก็ไปทั้ง3หน่วยงานเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ทำไปทั้งหมด13จุดนะครับ13กอง นะครับ ทำขนมชั้น13กอง ก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่แต่ชาวบ้านก็จะทำต่อกันไปอีกนะครับในที่สอบถามคุณมนไป
ครับ
เมื่อเช้านะครับก็ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่
อืม
เมื่อวานแต่ว่าพยายามทำให้มากที่สุดเพื่อจะให้กุ้งโตปลาโตนะครับ
ครับ
หลังจากนี้ในองค์ความรู้ตัวนี้ก็คือว่าเราจะมีการปล่อยปลาเพิ่มอีกนะครับซึ่งผอ.วิรวรรณและยันเนี่ยครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัย
ครับ
และพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำบุรีรัมย์เนี่ยก็เมื่อวานก็คุยกันว่า เดี๋ยวจะปลานิลมาเพิ่มให้อีกเพราะว่าช่วงนี้กำลังเพาะปลานิลอยู่
ครับ
ถ้าเกิดได้ปลานิลก็จะลงเพิ่มอีกนะครับตามเป้าหมายก็จะปล่อยปลาประมาณสัก 80,000 ตัวนะครับ
อืม
ตอนนี้เราลงไป 10,000 ตัวแล้ว
ครับ
ก็จะปล่อยในหนองน้ำนี้สัก 80,000 ตัวแต่ว่าต้องเตรียมอาหารธรรมชาตินี้ให้ดีก่อน
ตามขนาดของบ่อ
เพราะงั้นมาปล่อยก็ปลาก็จะไม่โตและก็จะไม่รอดนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อ๋อ
คุณมนครับคุณมน
เออ
ครับ
อันนี้ก็ยังจะต้องช่วยกันทำกันต่อใช่ไหมแหล่งอาหารปลาตอนนี้ใช่ไหมต้องทำกันต่อใช่ไหมขนมชั้นที่ว่าเนี่ย
ทำ จ้าทำกันต่อค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวได้ฟางข้าวสั่งข้าวมาเดี๋ยวก็มาลงต่อเลยนะ
จ้า
ท่านสุริยันนะฟางข้าวใหม่ๆนี่เอามาทำได้ไหมท่าน
ฟางข้าวส่วนใหญ่ก็คือเป็นฟางแห้งนะครับแต่ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นฟางแห้งนะครับเป็นใหม่ๆก็ได้ครับแต่เป็นแห้งแต่ถ้าเปียกเป็น
ฟางแห้ง อืม
อ๋อ
ฟางที่สดๆและเปียกเวลาเราเอาลงหมักเนี่ยมัน จะเกิดการแอมโมเนีย
มันจะเน่านะ
จะเกิดทำให้น้ำเสียแต่ถ้าเป็นฟางแห้งเนี่ยจะไม่เสียพวกใบไม้แห้งหรืออะไรแห้งจะไม่เสียครับ
อ๋อ ครับ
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 ท่านถ้าพื้นที่อื่นเขาจะเอาอย่างบ้างนะครับเอาอย่างของหมู่บ้านของคุณมนเนี่ยนะครับพื้นที่อื่นในบุรีรัมย์นะครับหรือว่าเป็นตัวอย่างให้กับจังหวัดอื่นๆถ้าเรามีแหล่งน้ำแบบนี้ชาวบ้านร่วมไม้ร่วมมือกันแบบนี้อยากให้ทาง ศูนย์วิจัยเพาะเลี้ยงหรือว่าทางประมงจังหวัดเข้าไปช่วยเหลือดูแลแบบนี้เนี่ยนะครับทำได้อย่างไรบ้างครับท่านครับ
อันนี้ก็จะมีโครงการของธนาคารสัตว์น้ำนะครับ ของประมง ของกรมประมงอยู่แต่ว่าก็ได้ไม่มากนะครับปีหนึ่งก็ประมาณ20แห่งนะครับ20แห่งอันนี้ก็ได้ไม่มากแต่อีก
ครับ ครับ
ครับ
จุดหนึ่งที่จะทำได้ก็คือ อาจจะของงบประมาณของทางจังหวัด ของแต่ละจังหวัดของกับผู้ว่าและการจังหวัดนะครับ
ครับ
ซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์ก็เคยขอและก็ทำในลักษณะนี้อยู่ได้ปีหนึ่งก็ประมาณ23แห่ง
ครับ
นะครับแต่ละปีก็ลงในแต่หนองน้ำในแต่ละแห่งนะครับได้23แห่งซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้สนับสนุนงบประมาณมา
ครับ
แล้วก็ที่จะซื้อพันธุ์ปลาซื้อวัสดุแล้วก็
ครับ
ที่เหลือก็คือชาวบ้านก็ลงแรงกันเหมือนอย่างที่เห็นนี่แหละอย่างเหมือนที่เห็นภาพนี่ครับ
อืม
ก็มี
ครับ
อืม
ส่วนของกรมประมงเองก็อันนี้ก็ งบประมาณทางด้านนี้ก็จะไม่เยอะก็ที่ใช้อยู่ก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณปกติครับท่านครับ
ครับ
ก็พยายามที่จะช่วยหลายๆทางนะครับ
อืมโดยเฉพาะพันธุ์กุ้งพันธุ์ปลานี่แหละที่จะ
สวัสดีครับก็
ครับ
เพาะเลี้ยงเป็นหลักถ้าบ่อชาวบ้านร่วมมือกันได้แบบนี้ก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมคุณมน
จ้า
ก็หนึ่งก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้แหละนะที่ชุมชนอื่นอาจจะต้องมาศึกษาดูงานต่อไปสองก็เป็นตัวชี้วัดให้เห็นว่าเราในฐานะสื่อเราติดตามอยู่
ครับ
นะครับเห็นความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านคอกม้าเนี่ยนะครับเราก็
โคกมันค่ะ
รู้สึกชื่นใจนะครับราชการเข้ามาอย่างที่ท่านสุยันว่านะครับมาเห็นชาวบ้านก็ร่วมมือกันดีแบบนี้เนี่ยนะครับอะไรมันก็ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามีอะไรอยากจะฝากบอกขอบคุณท่านสุยันไหมเชิญนะครับคุณมน
ค่ะ ค่ะคุณสุริยันมนชิตาขอขอบคุณมากมายนะคะ
ครับ
แล้วสนุกมากเลยเมื่อวานชื่นชมมากเลยค่ะ ชาวบ้านชอบมากเลยได้ขึ้นเรือบนบกค่ะ
สนุกมาก โอ้ เห็นท่านหัวหน้าสุริยันเอาเรือไปด้วยเอาไปทำอะไรกันต้องเอาไปลงในน้ำนี้ใช่ไหมท่านนะ
ครับเมื่อวานก็มีไป3หน่วยครับมีหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนลำนางรองนะครับหัวหน้า
ค่ะ
ฮะ
กฤษดาคำประชมนะครับก็เอา
ครับ
อืม
ตอนแรกก็จะเอาเรือไปแล้วก็น้ำลึกก็จะเอาเรือลงแต่พอดีคันหนองมันสูง
มันชันใช่
ก็เลยเอาเรือลงไม่ได้
ครับ
ครับ
ก็เลยให้ชาวบ้านลง
ก็เลยชาวบ้าน
ก็เลยได้นั่ง
เรือบก
ก็เลยอยาก
เรือ
แทน
นั่งเรือก็เลยนั่งเรือกันบนบกเมื่อวาน
บนบก <chuckles>
อาจจะต้องจัดกิจกรรมแข่งเรือบกสักทีแล้วกันนะคุณมนนะ
ได้นั่งเรือบนบกค่ะ มีที่นี่แห่งเดียวค่ะที่เรือวิ่งบนบก
นี่
<chuckles>
มีภาพนี้ด้วยมีภาพนี้ด้วยนะผมก็เห็นแปลกๆว่าทำไม
นี่ไงโอ้โฮ
ชาวบ้านยืนข้างเรือแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่อยู่ในเรือนี่นะ
อยู่บนเรือเลย <chuckles> น่ารักดีครับ
ก็ชื่นใจเราฟังตรงนี้เราก็ดีใจนะผมก็ชื่นชมชาวบ้านตรงนี้แล้วก็ชื่นชมคุณมนนะที่ช่วยเหลือแล้วก็เป็นแกนกลางของชาวบ้านได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ออกแรงออกเงินออกทุนเลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาเจ้าหน้าที่ที่มาคุณมนก็รับผิดชอบหมดเลย นะครับนี่ก็ต้องขอบคุณนี่เดี๋ยวชวนเดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวเมื่อไหร่ใกล้อีกไม่กี่วันเกี่ยวแล้ว
ค่ะ
ครับใช่ครับพี่ถนอม
นะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดกันอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าเสียดายจะเกี่ยวกับรถเกี่ยวอะดิ
เออ
ไม่ได้เกี่ยวแบบเคียวเหมือนเมื่อก่อนนะ
อยากได้แบบบรรยากาศลงแขกเกี่ยวข้าว
จะมาไม่มีคนเกี่ยวก็ต้องใช้รถเกี่ยวนะครับ
อา ครับ
ยังไงขอบคุณหัวหน้าสุริยันด้วยแล้วก็ทางศูนย์วิจัยนะครับที่ลงมาช่วยเหลือดูแลชาวบ้านแบบนี้แล้วก็น่าจะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนอื่นๆต่อไปนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับท่านครับแล้วก็ขอบคุณคุณมนด้วยนะขอบคุณชาวบ้านพี่น้องทุกคนที่คอกม้าด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังแล้วก็ชื่นใจขอบคุณท่านอธิบดีกรมประมงท่านมีศักดิ์แล้วก็รองอธิบดีบัญชา ที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
ครับ
นะครับเช้านี้ท่านก็ส่งความคืบหน้ามาให้ผมทางไลน์อยู่
อา ครับพี่ถนอม
ท่านรองบัญชาเนี่ย
ครับ
นะครับก็ท่านก็ติดตามอีกบ่อหนึ่งที่เราตามอยู่นะที่
ที่ไหนครับที่
โคราช
อาอีก
ที่ด่านขุนทดของคุณเทพพิทักษ์
พี่อะไรนะพี่เทพิทักษ์ใช่ครับตรงนั้นก็มีการส่งเสริมและสนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับ
ใครอยากทำแบบนี้อยากได้แบบนี้ไม่ว่าท่านจะอยู่ในแหล่งพื้นที่น้ำจืดหรือน้ำกร่อยหรือน้ำเค็ม
อา ครับ
ก็แล้วแต่สภาพพื้นที่นะประมงเขาก็จะมีประมงอยู่ทุกที่ที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนบอกเรามานะครับแต่ว่าเงื่อนไขสำคัญที่สุดก็คือว่าชาวบ้านต้องร่วมมือกันก่อน อย่างคุณมนนี่เขาทำมาตลอด
ใช่
เขาทำแล้วเราเห็น
ครับ
ปั๊บเชื่อมเอาปลากุ้งไปปล่อยให้
อืม
นะครับส่วนคุณเทพพิทักษ์เห็นคุณมนพอเห็นปั๊บอยากได้บ้างขอกุ้งด้วยขอปลาด้วย
ครับ
ขอกุ้งขอปลาพี่พูดคนเดียวทำคนเดียวไม่ได้นะพี่ไปประชุมกับชาวบ้านก่อนได้ไหม
ต้องทำประชาคมมา
แกก็ไปเลยคุยกับชาวบ้านรอบสระน้ำนะ
อา ครับ
รอบหนองน้ำอ่างเก็บน้ำท้ายที่สุดก็ร่วมไม้ร่วมมือกันจนที่สุดแล้วก็ประสบความสำเร็จประมงที่ด่านขุนทดและก็จังหวัด
อา
จังหวัด
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมา ก็ลงไปดูให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ
อืม เนี่ยครับเขาก็มีโครงการธนาคารสัตว์น้ำอยู่นะครับใครที่สนใจนะครับก็เห็นว่าต้องใช้งบจากจังหวัดต้องเป็นการได้รับอนุมัติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็แสดงความจำนงความประสงค์นะพี่ถนอมว่าเราต้องการที่จะได้รับการสนับสนุนเรื่องของพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆเข้าไปที่จังหวัดได้เลยนะครับ
ครับ ครับ